ครับสวัสดีครับ
สวัสดีครับ ผมนายนิวัฒน์อ่อนพุทธา
ผมนายสราวุธบุรี
ผมนายจิรวัฒน์ทิพย์ขันธ์
วันนี้พวกเราจะมาสาธิตการใช้มิเตอร์และอ่านสเกลของ มิเตอร์ ยี่ห้อซันวารุ่น YX 360 TRF การวัดกระแสนะครับของไฟ กระแสตรงของมิเตอร์ตัวนี้นะครับ มันจะเป็นตรงนี้นะครับ เอาใหม่ ตรงนี้นะครับ ตรงนี้ก็ใช่นะครับ ข้างล่างคูณ1เนี่ยครับ เรามาดูการใช้งานและการ อ่านสเกลกันเลยนะครับ มาเริ่มกันที่ <coughs> ตรงนี้ครับ50 ไมโครแอมป์นะครับ สเกลที่ใช้ก็จะเป็น ใช้ตัวนี้เลยนะครับ50หน่วยที่ได้ก็จะเป็น ไมโครแอมป์นะครับ ก็ 2.5 M M ที่นี้คือมิลลินะครับ เป็นมิลลิแอมป์ ค่าที่อ่านได้ สเกลที่ใช้ก็จะเป็น นี่นะครับ250เหมือนเดิมนะครับ ตัดเลขศูนย์ข้างหลังทุกตัวออก แล้วเติมจุดตรงกลาง นะครับ หน่วยที่ได้ก็จะเป็นมิลลิแอมป์ สำหรับ ย่านตัวนี้ครับ แล้วก็25มิลลิแอมป์ ใช้สเกลเดิมครับเป็น250ตัดเลขศูนย์ข้างหลังออกทุกตัวครับ ตัวนี้เป็น20เป็น15ไมโครแอมป์ นี่เป็น10ไมโครแอมป์นะครับ แล้วก็ 0.25 ตัวนี้ เป็น 0.25 แอมป์นะครับ สเกลเดิมครับ250 0.25 ก็เติม เลขศูนย์ข้างหน้า แล้วก็เติมจุดนะครับที่จะเป็น 0.25 นี่ครับ ใส่ศูนย์ให้เติมจุดนะครับทุกตัวครับ ใส่ศูนย์ข้างหน้าแล้วเติมจุด โอเคนะครับ นี่นะครับการวัด กระแส อย่างนี้ครับ จะ เอามิเตอร์ไปต่ออนุกรมกับวงจรนะครับแบบนี้นะ ตรงนี้ครับ บวกเข้าบวก ออกลบเรามาเข้าโหลดนะครับ โหลดในที่นี้คือ คือ หลอดไฟคืออะไรพวกนี้นะครับที่มีกระแสน้อยๆนะครับ ค่าที่วัดได้สูงสุดก็ไม่เกิน 0.25 แอมป์นะครับสำหรับมิเตอร์ตัวนี้